สวัสดีครับ สมาชิกพยัคฆ์คำธรทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาการลุ้นรางวัลบอสกิวอีกครั้งนะครับ รางวัลนี้จะเป็นรางวัลของวันที่ 25 พคนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ แจกจ่ายรางวัลล่าช้านะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราแจกทีเดียวของวันที่ 1มิยอไปด้วยนะครับ แต่เราจะแยกกันลุ้นนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะลุ้นของ 25 ก่อน โดยข้างซ้ายนะครับจะเป็นชื่อของสมาชิกกิวทุกท่านนะครับ เป็นสัปดาห์แรกนะครับ ที่มีสมาชิกกิวทำ quest ช่วยเหลือกิวเกิน 1,900 ทั้งกิวนะครับ แต่ว่าเราจะไม่มีชื่อ 4 คนนะครับ เป็นสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อันนี้รางวัลจะอยู่ข้างขวานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มสลับที่อยู่ก่อนนะครับ สลับตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็สลับของนะครับ โอเค ใครดูนะ ใครเป็นพยานผักสดเป็นพยานหนึ่ง อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหน้าต่าง อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะ คุณหลังมาเป็นพยานในการลุ้นเหรอ
ประมาณนั้นไม่เพิร์ดเขาทัก
เออ ฮะใครทักมา
เพิร์ดเขาบอกว่า
โหล
ตัวใครมาอีกแล้วอะไม่รู้
เดี๋ยวผมลุ้น
อะไรหรอ
เดี๋ยวผมทำลุ้นรางวัลกัน เอาครับ คน
เฮ้ยเต้เต้เต้นี่ไม่ได้ทวงบุญคุณนะ
รางวัลแรกนะอะ ไม่ได้
นี่เป็นคนชี้นำเต้นะหยดน้ำแข็งต้องเป็นของนี่นะ
อันนี้เรา รอลุ้นเอ้ยเดี๋ยวน้ำเอ้ยตีนะที่พูดมาเอาน้ำแข็งออกก่อน ลืมต้องลุ้นรางวัลทั่วไปก่อน เกือบแล้วเอาสลับที่กัน
อ้าวอ้าวอ้าวไม่รู้อะถ้ากูไม่ได้กูมีงอนอะพี่ผักเป็นพยาน
เอาเราตั้งแต่ดวงแล้วได้ดวงแล้วเอาสลับที่ให้ใหม่แล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาลุ้นแล้วคนรางวัลแรกไปได้ใคร อันนี้ของสัปดาห์25ที่ตกค้างไว้ ใครอ่ะเต้ย ได้ 4,000 แต้ม
เฮ้ยเต้ได้เหรอวะ อุ้ยได้แต้มคิว4,000เลยเหรอ
ใช่
เฮียแม่งต้องทำกี่วันวะเนี่ย 2วัน
มันบอสตัวละ 8,000 อ่ะก็แบ่งครึ่งๆนะ ก็1สัปดาห์ได้
อ๋อ
ก็4รางวัลเนี่ย
เอาแล้วนี่ฝั่งขวาคืออะไรอ่ะอ๋อมันเป็นของคู่กัน
ของขวาเป็นของไง
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องใส่ชื่อกูนะอย่าเป็นชื่อกูนะ
เฮ้ยคัมภีร์นะ
เอาความพี่เหรอ
คุณฟานได้คัมภีร์
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะช่องดำข้างหน้าคือยังไงวะ
ไม่ได้แต่งพื้นหลังสีไงก็เลยดูแยกยากหน่อย
เออ
ใครได้แต้มวะ โอ้ยเสือมิงมันจะเลิกอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันโอ้โหแล้วชื่อกูอยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมไม่ใส่ชื่อนี้เป็น10ชื่อไปเลยวะ
มารางวัลถัดไป
ให้พี่ผักกูได้มั่งเถอะวะ
อันนี้เป็นคนที่เหลือจากครั้งก่อนหรือเปล่าที่ยังไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยได้หินไม่เอานะเว้ย
ใช่ใช่ครับของวันที่25ครับ อันนี้คุณโหน่งได้ทอง
บูม อันนี้กี่รางวัลอ่ะ
มันทั้งหมดกี่รางวัลอ่ะจำไม่ได้นะ ได้ใครอ่ะ
เฮ้ยใช้ชื่อกูนะเว้ย
ได้คุณเจ
อ๋อคุณโน อันนี้คือใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ยังลุ้นหมดนี้ก่อนแล้วชื่อที่เหลือจะไปลุ้นรางวัลใหญ่ อาทิตย์25นี่คืออาทิตย์ที่ทุกคนทำแต้มคิวถึง1,900ทุกคนเลย
อืม เฮ้ยนี่ชื่อนี้นี่หว่าใช่ป่ะพี่ผักที่อะไรนะที่บ่นอะไรนะคิวเมื่อวาน
<laughs> เอ้ยเสียงทุกเสียงจะไปอยู่ในคลิปนะ <laughs> ใครได้วะ
เฮียเลยกู
อ๋อฝรั่ง เวียดนาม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 คนเวียดนาม
อ้าวเหรอเขาเป็นเวียดนามเหรอ
เออคนเวียดนาม ต่างชาติคนเดียวในกิว
เขาเล่นแบบ เขาเล่นแบบไม่พูดคุยกับใครอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ช่องว่างๆนั่นคืออะไรไม่มีอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้อันนี้ต้องเอาใหม่ไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยคนคอนเนี่ยต้องเอาใหม่ไหม
<laughs> ใจร้าย
เฮ้ยอย่าเพิ่งชื่ออย่าเพิ่งออกนะเว้ย
เซก้า 100
อันนี้คืออะไรไม่ได้
เอ้ยไอเต้ยได้สองตัวเลยเหรอวะ
ดุกดุก
เต้ยโกงเหรอวะ
ดุกดุก
อืมเต้ยได้สองตัวเลยเว้ย
เอ้ยเปิดได้รางวัลใหญ่เปิดได้รางวัลใหญ่
กฐินสวย ใช่ป่ะ
กฐิน
ใครอ่ะกระถิ่น
กฐินเอ้ากฐินไงกฐินน้องพี่อ่ะพี่น้องพี่กระโถนอ่ะ
หึง กฐินพระไง ตอนนี้ยังเป็นคัดหนึ่งคนเดียวในกิว แล้วพระ ใครวะชื่อมองไม่เห็น อิมโบลกทอง
คุณโบ๊ท ชื่อกูอยู่ไหนวะ
ทองเท่าไหร่นะ600หรอ
600,000
600K
อ๋อนึกว่า600
โอ้โหว้าวอ่ะ
เฮ้ยไอคนนี้นี่มันโกงเปล่าวะ
โกงแน่เลยเนี่ยมันต้องใช้
เออเอารางวัลเดียวก็พอแล้ว
เอาแล้วคุณรัก
ผักสดอ่ะผักสดอยู่ไหนเนี่ย
ชื่อ
รัก
ตกใจนึกว่าชื่อกูไม่เอานะ
แต้มกิวก็ดีนะ
อ๋อรางวัลมันก็จะมา
อืมได้กิวดี
ไม่เอาพี่ เอาเมื่อกี้ตั้งกิวเหรอนึกว่าเป็นไอ้นี่
ใช่ออก
นี่ใครวะ
รางวัลสุดท้ายของรางวัลทั่วไป
ถ้าได้นี่แหละอนุจะได้อีกปะ
เอ้าไซก้าเมื่อกี้ผมกดลบไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ไซก้าได้ไปแล้ว
ไม่ไม่
เมื่อกี้ไซก้าผมลบไปแล้วนี่ กดไม่ติดเหรอ
ไม่เป็นไรแก้ไขได้พอได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เอาใหม่ใหม่
แล้วรางวัลใหญ่ชื่อที่ออกไปแล้วจะได้อีกไหม
ไม่ได้ต้อง รี4 สัปดาห์ก่อน
ไม่ใช่หมายความว่ารางวัลเล็กเนี่ยแล้วก็ เนี่ยถ้าคนที่ได้รางวัลเล็กอย่างเงี้ยแล้วรางวัลใหญ่มันจะชื่ออยู่ในนั้นอีกปะ
อ๋อไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต่อไปนะครับเป็นรางวัลใหญ่
อ๋อโอเค เอ็ดลูอูอา
แล้วก็
อันนี้เลยของกู
มันจะมีคนที่เคยได้รางวัลใหญ่แล้วเรายังมีชื่ออยู่ในนี้เมื่อกี้ มี9เอาชื่อออกนะครับแล้วก็ดาบยิ้ม ครบ4 สัปดาห์แล้วค่อยมาลุ้นใหม่ ไหนแล้วดาบยิ้มดาบยิ้มอยู่ไหนแล้วนี่ไงดาบยิ้มโอเค
ไม่เห็นว่ะ
เอาไปสุ่ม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 อันนี้สุ่มทำไมว่ามีอันเดียว
สื่อมันเล็ก อันนี้อีอันเดียวเหรอมีเม็ดเดียวเหรอ
เม็ดเดียวมีเม็ดเดียวที่ลุ้นทีละสัปดาห์ของสัปดาห์เมื่อวานอ่ะเดี๋ยววันที่1อ่ะค่อยทำ
อ๋อ
เอานานๆหน่อยนานๆหน่อย สัก30 วิให้เสียวเล่น
30 วิไม่เอาให้เวียนหัวไปเลย
เออแล้วกูต้องบุดด้วยไปเนี่ยนับกันเนี่ย ไป30 วิไป
คือตรงปุ๊บตรงไปเอ้าของกูแน่ ชื่อเนี้ย ใส่ไปเป็นร้อยชื่อเลย
ผักสดผักสด
เบรกดิเบรกโอ้ไม่เบรก
<laughs>
ใครอ่ะ
เอ้ยแล้วชื่อกูไปไหนวะไม่ได้ใส่เหรอ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
มีชื่อเราปะเนี่ยทำไมถึงไม่ได้เนี่ย
อัศวินที่สอง เฮ้ยไม่ใช่ผักสดเฮ้ยผักสดผักสดผักสดได้ผักสดได้
นี่ผักสดผักสดผักสด
พูดจริงดิ
จริง ผักสดได้
โห
โอ้ได้จริงวะ
เอ้ยวันนี้มีชื่อ
ตานี้ห้าม ตานี้ห้ามมาบ่นน้อยใจกับพงนะจริงๆเคืองไตห่าเลย
โอ
ใค้รกันแน่ที่บ่นก่อน
ย
โอ้โห
โอ้โห
กูเอาไปขายยังได้ไม่พลาด ตอนนี้เรทเท่าไหร่วะ
โรตี
วงล้อกี่คนไม่รู้แต่ใส่ชื่อคงไปสัก70%อย่างเงี้ยก็ไม่ได้กับตัว
ของรางวัลวันที่ 1 มิยอนะครับ1 มิยอนะครับล่าสุดที่ผ่านมานะครับ
ไหนวะพี่แนนพี่แนนครับพี่แนนมาแล้วเหรอครับ
เราจะมาสุ่มนะครับแต่ทีเนี้ยโดยปกติรางวัลนะครับรู้สึกว่าวันที่1เนี่ยเราจะได้มากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ
พี่แนนไม่ตอบเลย
โดยที่เราจะได้มากขึ้นก็คือมีเป็นคัมภีร์เนี่ยเราได้มา2จาก1ที่เคยได้มานะครับ
ไป ไม่ติดถูก
แล้วก็นี้จาก7เป็น10 นะครับ
แม็ กนี่แสดงว่ามาใหม่ใช่ปะ
แล้วนี้เป็น 10อันนี้เป็นจาก 8,000 เป็น 10,000 นะครับ <coughs> เนี่ยปกติเราต้องได้แค่นี้
เอานี่ไง อะไรวะ
แต่รอบนี้เราได้พิเศษ ก็โดยผมจะแบ่งเป็นมีแต้มนะครับมี 4,000 4,000 4,000 เหมือนเดิมนะครับ
หัวเราะ คุยกับแอบเล่น
แล้วก็
อ๋อ
ที่ลดมา 2,000 เดี๋ยวผมให้ไปอีกเป็นคนหนึ่งนะ
บอกดิแอบเล่น เมื่อกี้
ส่วนเงินคนละ 600,000นะครับ
โอ้โห ดีพี่สนิทกัน
จะมี ยาเนี่ยจะมี
อะไรนะ
10 อันอันหนึ่งนะครับ
เปล่าผมบอกว่ากินข้าวด้วยนะ
แล้วก็7
จ้ะ
10แล้วก็7โอเค
ไม่มาแล้วว่ะเต้มันหายไปแล้วว่ะ
คัมภีร์2 นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วลุ้นรางวัลใหญ่
ว้า
มา
นี่อุตส่าห์มายืนเฝ้าพี่เกดเลยนะกลัวพี่เกดโดนลูกหลงนะเนี่ย
จะหมุนแล้วจะหมุนแล้ว เป็นพยานกัน เรา
อะไรจะหมดวะ
จะหมุนจะหมุนจะหมุนแล้วสลับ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 
อ๋อ ยังไม่ได้ของรางวัลเลยถ้าจะหมดแล้วนี่งอนแน่
อ่ะ รางวัลทั่วไปนะครับ จะได้ใคร
ทั่วไปอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องกะปินะ
เอ้าโอ้ยเรียกว่าฉันอยากได้แต้มกิว
เฮ้ยอันนี้อ๋ออันนี้เท่ากับใส่ชื่อใหม่หมดเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับรางวัลทั่วไปเราก็ได้ใหม่
อ๋อโอเค
เราเอาแค่รางวัลใหญ่ออก
อ๋อโอเคนับใหม่ รู้เรื่อง
ไม่
อันนี้คนเมื่อกี้ครั้งที่แล้วก็ได้
เออครั้งที่แล้วก็ได้
ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวต้องบอก
หัวหน้าชื่อผมครับหัวหน้า
ต้องบอกคนในกิลด์ด้วยนะว่า2
เออ
อาทิตย์มารวมกันเลยไอ้นี่จะได้อธิบายให้เขาเข้าใจ เฮ้ยอันนี้ก็ได้รอบสองเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
หรอ
เออ
หัวหน้าลืมใส่ชื่อผมในวงล้อปะเนี่ย
ถ้าคนที่สามได้คนเดิมอีกกูว่ามันแปลกๆแล้ว
ไม่ลืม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  ตาจี๊ดได้เท่าไหร่ตาจี๊ดก็ได้รอบสองเหรอรอบแรกหรือรอบสองวะ
รอบแรกไม่ได้ไม่ใช่เหรอรอบ
ที่แล้ว
เออ อันนี้เออแต่โอเคถ้าอันนี้ค่อยไม่งงเพราะถ้าไม่งั้น <laughs> เชี่ยเลยนะ ถ้าได้ไอเนี้ยชุดเดิม ลองอเมซอน เฮ้ยกูงงว่ะเต้ใส่ชื่อกูเปล่าวะ เออ
แล้วนี่
ไหนเปิดให้เขาดูเปิดให้เขาดูว่าชื่อเราอยู่ตรงไหน
อุ้ยฝรั่งได้อีกแล้ว คนเดิมเลยฝรั่ง
เออเฮ้ย
รอบแล้วนะ
ไอ้ท็อปเอ้ย
อ่านี่กะปิอ่านี่สถานี
นี่สอง
เอาหมุนนานๆ
สองรอบสาม
กัญชาเนี่ยนี่
หน่อย นานๆหน่อย
สถานีกันเนี่ยเห็นไหมคนนี้ สวยกะปิ
สองรอบสามคนเลยนะเว้ย
เฮ้ยนี่กะปิเนี่ยเห็นไหมกะปิเนี่ยกะปิคนนี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเลย
เอาหมุนเอาอาจจะหมุนเร็วเอาหมุนนานๆหมุนนานๆละ
หมุนนานๆหน่อยสิ เอาสักเท่าไหร่
นาน
เออ20วิก็พอ
สาม
<laughs> 30 วิ
20ก็พออ่ะ
เออเออ
ๆ
เกินมันจะแจกหมดพระเจ้า
หมุนนาน
เอ้ยให้สถานีท็อปกันหน่อยสถานีท็อปกันเฝ้าดิสมาตั้ง48 ชั่วโมงแล้ว
ๆเฮ้ยใครจะได้ม้วนแดงไปใครจะได้ม้วนแดง
เฮ้ยมีกูไหมน่ะ
ใครจะได้ม้วนแดงอัศวินที่สอง
ผักสดผักสดผักสด
ไอ้เหี้ยฝรั่งสว่าง ฝรั่งได้คู่เลย
ใครอะ
ไม่ได้อีกแล้วนะ
บักปะเนี่ย
ดวงดีจัง แบบ20เท่ากันไหม
จะบอกคนเดิมอีกนะ
ใครอ่ะแมงสาบบินเหรอไม่ใช่ คุณออฟเหรอ
ครับโอเค ไม่ใช่คนเดิม
4,000 4,000ขอหยดน้ำตาก็ได้วะ ใครอีกอ่ะ โหน่งเหรอ คุณโหน่งคุณโหน่งได้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ใครอ่ะ อินโบกโอ้โหอินโบกได้ซ้ำ
โบก โบกได้ไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใครวะน่ะ
แมงสาบบิน
แมลงสาบบิน พี่บักเมื่อเช้าเดินก้าวขาไหนออกจากบ้านวะ
หืม
ก้าวขาไหนออกจากบ้านผมจะได้วิ่งออกไปหน้าบ้านเดินไง
ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย
เฮ้ย
ยังไม่ได้ออกจากบ้าน
เฮ้ย
<laughs> แต่ในบ้าน
ไอเสือมิงได้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอัศวินดินสอได้อีกแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผม
เพิ่งได้สองรอบแล้วนะ
เอ้า รางวัลได้เดี๋ยวนะไอ้รอบนี้คือได้สองครั้งแล้วหรือเปล่า
ไหน
แจกรางวัลรอบที่สองเนี่ยคือเขาได้สองครั้งแล้วหรือเปล่า
เขาได้สองครั้งหรือเปล่า
อะไรอัศวินสออ่ะ
เพราะผมกดลบไปแล้วนะ
ลองเปิดดูเช็คใหม่ถ้า
ไม่ได้สิ
ซ้ำก็เอาออก
ไม่มันจะได้ซ้ำได้ไง อัศวินดินสอเนี่ยอยู่ด้านหลังสุดเนี่ย ไม่ได้ยังไม่ได้ที แต่ว่ารอบที่แล้วเขาได้ไปแล้วรอบแรกอ่ะ
โอเคถ้างั้น แล้วก็ได้ใช่ไหม
อืม
เพราะว่ารอบนี้ได้สองรอบเลย
ดวงดีจังวะ
แล้วผมได้อะไรสักรอบยังเนี่ยรอบแรกรอบสองไม่ได้ฟังเลยเนี่ย
เฮ้ย
ดับยิ้มมาว่ะ
พี่เสกเราเหมือนกันวะ
ดับยิ้มมาว่ะ
พี่เสกเราเหมือนกันไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ดับยิ้มมาได้โต๊ดว่ะ
เลยดาบนี้
ได้วาลาน
เฮ้ย วลานก็รอบสองเฮ้ยเสกเว้ยพี่เสกเหมือนกันวะวันเนี้ย ตารางจะต้องแดกแห้วแล้ววะ
อย่าบอกนะว่าเต้ยได้อีกแล้ว ไม่ใช่ เอ้ย
พี่เล็ก
ประเด็นคือนี่เดี๋ยว4 โมงเย็นจะมีไปดิวธุรกิจใหญ่
เดี๋ยวนะคิริโตะ
เอ้ยดวงในเกมช่างทำให้ท้อแท้เหลือเกิน
อ๋อที่ที่ตกขึ้นมานี่ของดีเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวผมดูแต้มกิวแบบ
นี่มันจะมาเข้ามาขอคำอวยพรนะเนี่ยแหมมาเจอจับฉลากแล้วท้อแท้
อืมเห็นวงล้อแล้วเป็นไง
แต่ยังไม่ถึงนะเพิ่งเข้ามา
เอออย่าให้หัวหน้าเปิดไพ่ให้ดีกว่า
ถึง
ถึงเหรอ
อืม โอ้ผมแคปชื่อไว้แล้วตอนนั้น ใช่ใช่ถึง คิริโตะถึงมันอาทิตย์ที่แล้วมีคนไม่ถึงอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน เอ้าเราตกแล้วเหรอ
เห็นตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งใครพูดแล้วลืมไปแล้ว
อ๋อที่อ๋อไม่ใช่ดิ อ๋อเราขึ้นเป็นอันดับ11แล้วเมื่อวานแล้วเราตกมากลับมาเป็นอันดับ 12 แปลว่าเรากับอันดับ11อะคะแนนสูสีกัน
เออ ใช่
อืม
อือฮึ
แปลว่าเรากับอันดับ11อะคะแนนสูสีกันเพราะเมื่อวานเราขึ้นไปจาก12เราขึ้นเอ้ยเราจาก13เราขึ้นเป็น11ป่ะใช่ แล้ววันนี้เราตกมา12แปลว่าไอ้ตัวเนี้ย
แต่ว่าจำได้เมื่อวานอ่ะอันดับ11
ยูเนี้ย เออสูสีกับไอ้นี่กัน เอออีกนิดนึงเว้ยจะ top 10แล้ว ประวัติ ใช่สิคิริโตะครบแล้วดิผมแคปคะแนนสกอร์ไว้ตอนนั้น ครบแล้วครบแล้วถูกแล้ว ไม่ผิด ไปต่อไป อ๋อ
ระแวงเหมือนเป็นตัวเด็กใครเลย สงสัยต้องประกาศรับคนบ่อยๆนะเนี่ย
ไม่เห็นมีดาบเลยวะ กะปิกูไปไหนหมดวะ
ไปรางวัลทั่วไปรางวัลสุดท้าย
อยู่แบบไม่มีหวังโอ้ วันนี้ไม่มีแรงจะออนแล้วนะ
ปีกากจัง
อืม
ดูเมษาพันธ์สิ
เฮ้ย
หืมใครพูดวะ
นั่นน่ะ
ไม่เงี้ยเหรอ
สหพันธ์อ่ะ
อ๋อชื่อใครวะ
คือใครอ่ะ
วีสไตล์พี่แนนพี่แนนพี่แนนใช่ป่ะ ใช่ตัวนี้ป่ะใช่ดิมันไม่มีใครกล้าเล่นวงหรอกพี่นอกจากพี่แนนคนเดียว
เออใช่
คนอื่นเขาเห็นหน้าวงเขาก็กลัวแล้วเห็นดาบผมก็กลัว่แล้ว
ใช ใช่ใช่พูดอีกอีก เออว่ะ ต่อไป รางวัลคนที่เหลือและคนที่ได้แล้วลบออก ดาบยิ้มออกหนึ่ง เก้าออก ผักสดเอ้ยนั่นมันสลัดผักที่ไปแล้ว เพิ่ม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 มา
โอ้ลูน่ามันเปิดไม่หยุดเลยว่ะ
ผักสดได้แล้วออก หมดนะ
ลูน่าแม่งไม่หยุดเลย
ใครจะได้หยดเยือกแข็งไป
ไม่ดูอ่ะงอน
ขอได้ไหมได้ขอได้ไหมแต่อยากเปลี่ยนอาวุธทอง เป็นเต้ได้ไหม
เต้ได้อาวุธไปแล้วพอแล้ว
ตัวเด็กไม่นับนะตัวเด็กไม่นับนะ
Hello
ลืมปรับเวลา
เป็นไร
เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็ค่อยคุยกัน ไอ้นี่กัน
ครับแกมึงต้องมาแล้วไม่มาพี่จะมาครับผม
นู่นรถเมล์คิวอีกยาวเลย กระโปรงกูไปไหนวะ ไม่เอาของรางวัลกับเขามั้งเหรอ ชอบเสียตังค์เหรอ
เอ้ยอย่าบอกนะสม เจียไม่ใช่คุณโนไม่ใช่สลับปากไม่นับนะ คุณดิวเหรอไม่ใช่
เพิ่งเล่นเออ
เออ
ไม่ใช่ผมเล่น
เอาได้รุ่นใหม่ได้รุ่นใหม่ได้ตัวเด็กผมไม่นับไม่นับไม่นับไป โอเคเราไม่นับนะตัวเด็ก
เฮ้ยนี่มันไอ้นี่เนี่ยอ๋อตัวเด็กเหรอ
ตัวเด็กไงตัวเด็กไม่นับไงอ่ะโอ้ใบรุ่นใบรุ่นใบ
นึกว่ามันข้าม นึกว่ามันข้ามเส้นไปนู่น
ครับแม่
ว่าเหนื่อยกว่าบอสลงบอสคิวอีกว่ะ
เออ คนไม่ปืนอ่ะโผล่มาให้กูหน่อยก็ได้กูอยากได้บ้าง กระถินเหรอไม่ใช่หน้าอย่างนี้ได้จะเอียเสกได้เหรอ เสกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เสกเฮ้ย
เฮ้ย
ไปอีกที่กูไม่ใช่เหรอชื่อกูอีกนิดไอ้
เฮ้ย เลยเสกเลยเสกไอ้เหี้ยเลยเสกนิดนึงไอ้เหี้ยกะปิอยู่ข้างบนปะวะไอ้กระโปง
ชื่อกูอยู่อีกนิดนึงชื่อกูอีกนิดนึง ชื่อกูอีกนิดเดียวชื่อกูโอ้ย
แต่ก็ ก็จริงไม่อยู่แต่ก็โก
แบบนี้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ชื่อกูอีกติ่งเดียว
ยังไม่แตก
งอน กดออกดิ